คุณพิมนิพานะครับคุณพิมนิพาเคยเคยมานั่งคุยกันตรงนี้ละนะฮะแต่ก่อนเป็นผื่นแพ้
ค่ะใช่ค่ะเป็นผื่นแพ้
แพ้อะไรยังไงคะ
ค่ะเป็นผื่นแพ้เหมือนเป็นโรคประจำตัวเลยอะค่ะ เป็นลมพิษเรียกสั้นๆลมพิษค่ะ
จะเป็นลมพิษต่อเมื่อเจออะไรคะ
ใช่ อ๋อเป็นทุกวันเลยค่ะ
ฮะ
เป็นทุกวันเลยช่วงเย็นๆนี่จะขึ้นเป็นปกติเลยค่ะ
ขึ้นตามตามจุดไหนฮะ
ตามข้อพับค่ะข้อพับ
ตามข้อพับ
ขาตรงซอกคอหรือว่าจุดข้างเขาเรียกว่าใต้ร่มผ้า
คือในช่วงเย็นจะขึ้นมาเลย
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะอยู่ในอากาศร้อนอากาศหนาวโดนฝุ่นละอองโดนสารพิษโดนอะไรไม่เกี่ยว
ใช่อะค่ะขึ้นมาเป็นปกติเลย
คุณหมอบอกวิธีการรักษายังไงบ้างตอนนั้น
เคยไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาล คุณหมอบอกว่า น่าจะเป็นเกี่ยวกับเป็นสารที่เราแพ้อะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะเกสรดอกไม้หรือว่าฝุ่นหรืออะไร
อืมอืม
แต่ไม่สามารถจับสาเหตุได้ ต้องค่อยๆ
ไม่รู้ต้นเหตุ
ใช่ต้องค่อยๆพิสูจน์ โดยถ้าเสียค่ารักษาจริงๆอ่ะในการวิจัยเกี่ยวกับว่าตัวเองเป็นผื่นแพ้แต่ละอย่างแต่ละอย่างรวมเป็นเสร็จแล้วหลายหมื่นค่ะ
หลายหมื่นอาจารย์ครับจากอาการที่คุณอีฟเป็นเนี่ยเราจะเรียกว่าลมพิษหรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะ
คือลมพิษนี่มันจะขึ้นเป็นปื้นแดงบวมแล้วก็
ใช่
อืม
คัน
ค่ะคัน
นะคะ
เป็นจากจุดเล็กๆแล้วมารวมกันเป็นก้อนใหญ่ๆอะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ คันมาก
อันนี้ถือว่าใช่
ใช่ค่ะ
นะครับกับผื่นแพ้พวก
คือถ้าเป็น rash ถ้าเป็น
เกสร
rash นี่มันจะเป็นผื่นแดงที่ไม่บวม
ไม่บวม
นะคะแต่ถ้าเป็นผื่นลมพิษนี่เขาเรียก
อืม
urticaria ซึ่งมันจะบวมขึ้นมา
มันจะหนาๆขึ้นมาอ๋อแต่ของของคุณอีฟนี่คือเป็นลมพิษแล้วล่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
เป็นแบบลมพิษเลยแล้วเวลาเป็นทีทำยังไงฮะ
ใช่ค่ะ ต้องกินยาระงับแบบชั่วคราวค่ะเป็นยาแบบเม็ดเล็กๆค่ะ
คือทุกเย็นเขาเป็นก็กินเป็นก็กิน
ใช่ค่ะ
หรือกินก่อนแล้วค่อยเป็น
บางทีตั้งตัวไว้เลยกินก่อนไว้เลยก็ยังขึ้นค่ะแต่ขึ้นน้อย
โอ้
<laughs> ทรมานมากค่ะ
สีเหลือง
ค่ะเป็นเม็ดเล็กๆสีเหลืองด้วยสีขาวด้วยแทบจะว่าจะลองทุกชนิดที่มีเลยก็ได้ค่ะ
มีสีแดงครับลองไหม
อ๋อสีแดงพอดีเภสัชกรที่ร้านไม่ให้ทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ทานเม็ดเล็ก
มันมีทุกสีทานทุกสีไหม
ๆ <laughs> ไม่ค่ะนี่จะมีสีเหลืองกับสีขาวค่ะมีเม็ดกลมกับเม็ดเรียวอะค่ะ
เออเออแล้วก็ทานอย่างนี้มานานไหมฮะ
ตั้งแต่อยู่มัธยมต้นนะคะจนมหาลัยอะค่ะ
โอ้ก็แปดเก้าปี
สิบสิบกว่าปีอะค่ะ
อุ้ย
แล้วก็ไล่มาจนเรียนจบอะค่ะ
อ๋อฮะ
จนมาเจอที่นี่อะค่ะคงจะเป็นความโชคดีของตัวเอง
คือก็ไม่หาย
ไม่หายค่ะ
ไปหาหมอที่ไหนเปลี่ยนหมอที่ไหนหมอที่ไหนบอกเก่งยังไง
แกก็จะให้ยามาระงับชั่วคราวอะค่ะก็เท่านั้นเอง
ก็คือไม่มีคุณหมอท่านใดบอกวิธีที่รักษาหาย
ใช่มีแต่ว่าให้เรามาแบบเหมือนกับวิจัยแบบว่าลองเกี่ยวกับเกสรดอกไม้หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะ
ก็คือไปทดสอบความเป็นพิษ
ใช่ค่ะว่าเราแพ้อะไรกันแน่
หรือว่าสิ่งที่มันจะมามากระตุ้นเราใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วแล้วแล้วไอ้อย่างนี้คือลองเปลี่ยนที่ลองไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยแล้วขึ้นไหมฮะ
ขึ้นค่ะมี
ขึ้นเหมือนกันนะฮะ
ใช่มีหนักที่สุดเลยคือได้ทำงานแล้วและมีโอกาสได้บินไปญี่ปุ่นกับที่ออฟฟิศ
อืมอืม
ค่ะก็บินไปพอกลับมานี่ไม่ใช่แค่ลมพิษหนึ่งเดียวมาหัดเลยค่ะหัดมาเลย
เป็นหัดด้วย
ใช่ค่ะเป็นหัดเลย
เดี๋ยว ผมลืมไปแล้วว่าหัดเป็นยังไง <laughs> อาจารย์
เป็นตุ่มจะมีไข้สูงนะคะ
มีตุ่มใสๆขึ้น
แล้วก็เป็นตุ่มไม่ใช่ตุ่มใสๆค่ะตุ่มเล็กๆเหมือนแบบ ถ้าเรามองได้อาจจะว่าเป็นไข้เลือดออกคล้ายๆกัน
อืมอืม
แต่อันนี้มันก็จะเป็นแบบขึ้นเต็มตัวเป็นผื่นเล็กๆขึ้นเต็มตัวแล้วจะมีไข้สูง
อื
ค่ะถูกหามส่งโรงพยาบาลเลยค่ะพอลงจาก
มอืม
airport ปุ๊บต้องหามส่งโรงพยาบาลเลย
มีสาเหตุจากอะไรครับอาจารย์ฮะ
คือมันไม่เกี่ยวกันเนาะระหว่าง
เออแยกกันใช่ไหม
การแพ้ลมพิษกับเป็นหัดเนี่ยหัดที่มันเกิดจากการติดเชื้อไวรัสชนิดหนึ่ง
เป็นไวรัสอ๋อ
ฮะ ก็ไม่รู้ว่าช่วงที่เป็นลมพิษแล้วก็ร่างกายอ่อนแอเพราะว่าไวรัสที่มันจะติดง่ายมากในคนที่ร่างกายอ่อนแอ
อืม อืม
นะคะ
สุดท้าย
มีอันนึงที่น้องบอกว่าที่หมอให้ไปตรวจ ว่าแพ้อะไร
ครับ อืม
ไม่ใช่ทดสอบความเป็นพิษนะ <laughs> ก็คือว่าเขาจะมีวิธีค่ะ เขาจะถามคนไข้ก่อนว่าในสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราเจออะไรบ้างเช่นไรฝุ่นเกสรดอกไม้ฝุ่นแถวบ้านหรือพวกเห็บหมัดอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะเอาพวกเนี้ยมาทดสอบกับเราที่ที่ประมาณท้องแขนว่าเราแพ้อะไรซึ่งอันเนี้ยมันจะต้องเสียค่าใช้จ่าย
ครับ อืม อืม
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเขาจะต้องไปสกัดอันนั้นมาแล้วก็ฉีดเข้าไปใต้ผิวหนังนิดนึงแล้วดูว่ามันบวมไหมอะไรอย่าง
ต่อชนิด
อืม
เงี้ยค่ะ
อืมใช่ค่ะ
แต่ทำไมแพงอย่างนั้นเลยเหรอครับอาจารย์
อ๋อแพงสิฮะเพราะว่าเขาจะต้องทำให้ปลอดเชื้อดีไม่ดีเดี๋ยวมันติดเชื้อไงฮะ
อ๋อ
อาจจะแพ้เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะเสร็จแล้วเคยได้ทดลองสารเอ่อเอ่ออาหารเสริมยี่ห้ออะไรต่างๆนานาเคยไหมฮะ
ใช่ ไม่เคยค่ะมีคนมาแนะนำแต่เป็นคนพูดง่ายๆว่าดื้อด้วยก็ไม่ไม่ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ ฝังขงฝังเข็มหาหมอ
ใช่ ไม่ค่ะไม่เคย
ไม่เอาเลย
ค่ะกินยาอย่างเดียว
ยาหม้อยาต้มอะไรอย่างเงี้ยลองไหมฮะไม่เอาเลยเหมือนกัน
ไม่เอาเลยค่ะ
เอาแล้วทำไมถึงมาเชื่อบิมได้ยังไง
ก็ อ่าต้องไล่ตอนที่เป็นหัดใช่ไหมคะคือนอนรักษาตัวโรงพยาบาลอยู่สองคืนแล้วก็ออกมาพอออกมาคุณแม่ก็บอก
ครับ
เออเนี่ยลูกแม่แม่เป็นในส่วนของตัวบริษัทหนึ่งซึ่งคุณแม่เนี่ยเข้ามาศึกษาแล้วยาค่อนข้างโอเคเนี่ยแม่ให้แม่อยากให้กินเนี่ยหนูกินนะ
อืม
ก็ไม่กิน <laughs> แม่วางไว้ให้ก็ไม่กินแล้วก็แอบเอาหลบด้วยอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ใช่ไม่ไม่ยอมบิมค่ะคุณแม่บอกให้บิมก็ไม่ยอมบิมดื้อ แล้วก็พอดีขึ้นหน่อยพอกินยาหมอเหมือนระงับชั่วคราวอะไรเงี้ยก็เลยกลับไปทำงาน
ครับ ครับ
กลับไปทำงานได้วันแรกครึ่งวัน เกือบช็อกเลยอะค่ะแบบไข้ขึ้นสูงมากก็ยังเป็นหัดอยู่คราวนี้นอนเข้ามารักษาตัวที่โรงพยาบาลต้องให้น้ำเกลืออีกประมาณสองคืนกว่าๆก็กลับมาบ้านแม่บังคับเลยแม่บอก
อืม
ถ้าไม่เชื่อแม่ก็ไม่ถ้าไม่รักแม่ก็ไม่ต้องเชื่อแม่ก็ไม่ต้องบิม
โอ้โห
แม่บอกอย่างนี้ใช่
อ่า ตัดแม่ตัดลูกกันเลยนะถ้าไม่บิมอย่างนั้นเลยเหรอ
แม่บอกให้กินต่อหน้าเลย
อ่ะ อ่ะ
ก็ทานค่ะก็แม่ให้ทานก่อนนอนสองเม็ด
ต้องมาเฝ้าทุกคืนเลยสิฮะ
ไม่ค่ะคืนแรกก็ ไม่มีแรงเลยนะคะไม่มีแรงเลยตอนออกจากโรงพยาบาลไม่ค่ะก็อ่าคุณแม่บอกว่าดีรักคุณแม่ก็เชื่อก็ทาน
อ่าฮะลองทาน
ใช่แต่แปลกมากตั้งแต่ที่เป็นหัดมาไล่เกือบอาทิตย์นึงเนี่ยเข้าออกโรงพยาบาลไม่มีแรงทานอะไรก็อาเจียน
อืมอืม
คือไม่มีแรงเลยแบบแย่มากเดินยังแบบเดินไม่ได้เลยปวดเหมือนปวดไปหมดทั้งตัวเลยค่ะคนเป็นหนักมาก
ครับ
พอตอนคืนตื่นขึ้นมา อยากกินนะหิว
พอทานเข้าไปสองเม็ดแรก
ใช่
กลางดึกตื่นขึ้นมา
ก็ตื่นขึ้นมาใช่กลางดึกประมาณตีสามตีสี่อะไรเงี้ยหิวก็ลุกขึ้นมาหาอะไรกินอะไรเงี้ยค่ะในตู้เย็น
อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็ทานนมทานอะไรแล้วกลับไปนอนต่อพอเช้าพอเช้าขึ้นมาประมาณแปดเก้าโมงแม่ก็ถามเป็นยังไงบ้างลูก
อืม
ไม่ค่อยปวดรู้สึกแบบไม่ค่อยปวดตัวแล้วอะไรเงี้ยก็เลยลุกขึ้นมาแม่ก็ซื้อข้าวต้มต้มข้าวต้มให้กินก็ทานได้
อืมอืม อืม
ก็พอตอนเที่ยงรู้สึกดีขึ้นแม่บอกว่าคนที่ไม่สบายเนี่ยอย่านอนซมนะลูกถ้าลุกขึ้นได้ลุกขึ้นเลยก็เลยลุกขึ้นซักผ้าเลย
ก็คือมีแรง
ใช่ค่ะ
ที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรได้
ใช่ค่ะก็แปลกใจเหมือนกันแต่คิดในใจว่าสงสัยคงดีขึ้นแล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอ่อทำกิจวัตรประจำวันก็ทานยาแล้วก็พักผ่อนพอตอนเย็นคุณแม่ก็ให้ทานอีกสองเม็ด
อ่าฮะ
ค่ะก็ทานไปอีกวันหนึ่งก็เออคุณแม่น่าจะไปทำงานไหวแล้วก็เลยไปทำงาน
อืม
แล้วคุณแม่ก็เลยบอกว่าทานต่อเนื่องนะลูก
อืม
ยาหมอก็ กินบ้างแค่บางส่วนถ้ามีไข้ค่อยกินแต่อะไรที่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องกินเนี่ยแม่ให้บิมบิมตัวนี้ไป
อืมอืม อืม อืม
เช้าสอง ก่อนนอนสอง
อืม
ก็ทานมาเรื่อยๆค่ะแต่พอหัดดีขึ้นดีขึ้นจับตัวลายเหมือนตุ๊กแกก็ดีขึ้นดีขึ้น
อืม
แต่ปกติเอ๊ะก็รู้สึกแปลกใจเพราะทุกเย็นเนี่ยเพื่อนจะมาหาก็คือลมพิษ
อ่า
เพื่อนจะมาเอ๊ะทำไมเพื่อนไม่เห็นแวะมาเลยแปลกใจ
เออเริ่มเริ่มแปลกใจ
ใช่
ไม่มีใครมาทัก
ว่า ใช่ว่าเอ๊ะทำไมปกติเพื่อนรักเราจะมาทุกเย็นเลยไม่เห็นมาเลยลมพิษ
อ่า
หายไปอะค่ะ
หลังจากทานไปได้ไม่กี่วันใช่ไหมฮะ
เป็นอาทิตย์ค่ะ
เออ
เพราะหัดนี้จะเป็นตุ่มเม็ดเล็กๆแล้วมันจะค่อยๆจางลงไปจางลงไป
อ่าพอนั้นหายหัดหายไปละ
ค่ะก็เลยมาแปลกใจว่าลมพิษไม่มาใช่
ผื่นก็หายไปเออ
ก็เลยถามแม่แม่บอกว่าอ๋อเดี๋ยวแม่ไปถามด็อกเตอร์ให้นะลูกแล้วก็กลับมาบอกตอนเย็นอ๋อเพราะว่าบิมของเราสร้างภูมิคุ้มกัน
อืม
ก็เลยอาจจะปรับภูมิคุ้มกันของหนูทำให้หนูแข็งแรงขึ้น
อืม
ก็ดูอาการต่อไปถ้ามีอะไรก็มาบอกแม่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม ถ้าอย่างนั้นถ้าให้อาจารย์อธิบายว่าภูมิคุ้มกันของน้อง มีการปรับเนี่ยปรับไป
ครับ
ไปยังไงฮะ
จริงๆน้องเขาก็ดูแลตัวเขาเองนะ
ครับ
เพียงแต่ว่าบิมของเราเข้าไปช่วยให้เขาดูแลตัวเขาเอง
อ่า
นะเพราะว่าถ้าบิมเข้าไปรักษาเดี๋ยวก็คุณต้นก็คงไปตอบคำถามก็อยเอง
อ่าโดนจับกันทั้งคู่เหรอฮะ
สิ่งแรกที่ที่เรามีข้อมูลในเชิงวิทยาศาสตร์ก็คือว่าสี่แคปซูลต่อวันที่น้องเขาทานเนี่ย
ครับ
ก็จะมีการสร้าง ที เอช หนึ่ง เพิ่มขึ้น
อืม
ประมาณสองเท่านะครับแล้วก็ ที เอช สิบเจ็ด เพิ่มขึ้นประมาณห้าเท่านะฮะในเวลาสิบห้าวันแต่นี่กินวันสองวันมันก็คงจะสร้างบ้างนะแต่ไม่มากมากมายขนาดนั้น
ครับ
การที่เม็ดเลือดขาวสองชนิดนี้สร้างขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาก็เพิ่มความสามารถในการจัดการกับไวรัส
อืม
ชัดเจนไวรัสเชื้อราแบคทีเรียแม้กระทั่งมะเร็งก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นอาการที่ดีขึ้นอย่างรวดเร็วก็เนื่องจาก
มะเร็ง ครับ
เม็ดเลือดขาวของเราได้ถูกกระตุ้นให้มีการสร้างมือมากขึ้นนั่นเองนะ
อืม
การตอบรับในร่างกายของเรากับกับ แคปซูล
ครับ
สีเขียว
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 สีเขียวอะค่ะใช่ทาน
ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ
อืม
ตัว
เพราะฉะนั้นพอเราใช้ปริยะหนึ่งภูมิคุ้มกันของเรามันสมดุลแล้วอะนะครับอาการอาการแพ้ทั้งหลายแหล่เนี่ยซึ่งอาจจะเกิดขึ้นจาก
ครับ
ที เอช สอง ซึ่งมันเยอะไป
อืม
มันโดน ที เอช หนึ่ง จัดการแล้วอ่ะมันควบคุมไว้นะครับแล้วยังมี T เล็กมาควบคุม
ครับ
ที เอช สอง อยู่
อืม
เพราะฉะนั้นก็ก็คงจะไม่ไม่มาแล้วล่ะนะครับ แต่ว่าสี่เม็ดต่อวันมันก็อาจจะเยอะไปอาจจะเปลืองตังค์มากแต่ว่าอยากจะสวยเร็วๆก็กินต่อไปเรื่อยๆแต่ผมคิดว่าลดลงมาได้เหลือหนึ่งเม็ดแต่ไม่มีอันตรายนะ
ก็มีมีแต่คน
วันละหนึ่งเม็ด
ไม่หนึ่ง
เออ
ทักค่ะ
เม็ดเช้าหนึ่งเม็ดเย็น
เช้าเย็นอ่า
ก็ตอนนี้ตอนนี้ถ้านับปัจจุบันก็ยังบิมอยู่แต่ว่าบิมเหลือสองเม็ดตอนเช้าอะค่ะ
อ๋อทานเช้าสองเม็ดอย่างเดียวก็ได้
เช้าอย่างเดียว
ครับไม่มีปัญหาครับ
อ่าฮะอ่า
แต่ว่าถ้าเหตุกลับมาอีกรอบนึงเลยก็คือมีน้องค่ะ เมื่อมีน้องตอนนี้ก็ครบห้าเดือน
อืม
ก็คือหายไปหมดเลยไม่ไม่เพื่อนไม่มาหาแล้วคืออาจจะตัดขาดความสัมพันธ์กันไปเลยลมพิษ
อืมอืม
แต่ว่าพอมีน้องเราก็เลยหยุดบิมไปพอท้องทราบว่าท้องน้องได้สองเดือนก็เลยบอกคุณแม่คุณแม่บอกอ๋อไม่เป็นไรลูกงั้นก็หยุดบิมไปก่อนก็ดูแลตัวเองก็ทานนมทานอะไรตามปกติจนกระทั่งคลอดน้องได้สองอาทิตย์
อืม
เพื่อนกลับมาหาชุดใหญ่เลยค่ะ
เออ
ใช่มาตกใจมากเพราะว่าพอคลอดน้องมาได้ก็ยังดูแลตัวเองอะค่ะหนูก็ยังดูแลตัวเองก็คือแต่อาจจะพักผ่อนน้อยเพราะว่าเพิ่งคลอดน้องแล้วก็อาจจะเจ็บแผลที่ผ่าตัดอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อืม อ่าฮะ
แล้วก็มาเป็นลมพิษอีกคราวนี้เป็นหนักมากกว่าเดิมอาจจะประมาณห้าเท่าตัว
โอ้โห
คือมาเหมือน เมื่อก่อนอาจจะเป็นตุ่มแดงบ้างเออบวมบ้างหรืออะไรเงี้ยอันนี้เป็นแบบตุ่มแดงแล้วก็บวมแล้วก็เป็นตั้งแต่หน้าจนถึง
อืม ปลายเท้าเลยเออ
แทบจะทุกพื้นที่เลยใช่ในร่างกาย
จัดเต็มเลยนะฮะ
ใช่ค่ะตกใจมากโทรหาแม่ร้องไห้ <laughs> แม่กลับมาเป็นอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่ก็ตกใจอ้าวทำไมกลับมาเป็นได้ยังไงล่ะลูกหนู
เออ อ่าฮะ
search ในเน็ตเลย search ในเน็ตปุ๊บก็อ๋อ คุณแม่ที่เพิ่งคลอดน้องอ่ะ
อืม
คนที่ไม่เคยเป็นลมพิษก็เป็นกับคนที่เป็นอยู่แล้วก็กลับมาเป็นเพราะว่ารู้สึกว่าภูมิในร่างกายเราจะแบ่งส่วนหนึ่งให้ลูกแล้วก็อาจจะเป็นเพราะเราพักผ่อนน้อยอาจจะเป็นเพราะเจ็บหรือว่าต้องดูแลก็ทำให้ร่างกายเราอ่อนแอ
อ๋อ อืม โอ้โหนี่
ก็เลยกลับมาชุดใหญ่
ตรงเลยไหมฮะอาจารย์ครับ ในทางภูมิคุ้มกันวิทยานี่ถือว่า
คือคงไม่แบ่งไปนะคะแต่ลูกก็จะได้ของเราติดตัวไปด้วยนะคะ
อ่า
แต่โดยปกติเนี่ย ลมพิษเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เสมอถ้าร่างกายอ่อนแอนะตอนนั้นก็มีดาราคนหนึ่งโตโน่ไงฮะ
อืม อ๋อ
ที่พักผ่อนน้อยอย่างคลอดลูกนี่ร่างกายจะอ่อนแอลงนะคะเพราะว่าเราจะเสียเลือดเสียกำลังเบ่งอะไรพวกนี้ไปอะไรเงี้ยนะร่างกายก็จะอ่อนแอลงไปพักหนึ่งอันนี้โอกาสที่จะกลับมาสำหรับคนที่เคยเป็นอยู่แล้วเนี่ย
อ่าฮะ อืม อืม ครับ
มันก็จะง่ายขึ้นเป็นเยอะขึ้น
ถ้าถ้าเรียนถามอาจารย์ครับว่าในแง่ของคนตั้งครรภ์เนี่ยทานบิมได้ไหมฮะ
ข้างกล่องข้างขวด
ครับ อ่าเขียนเอาไว้
เราจะเขียนไว้เลยนะครับ ผู้ตั้งครรภ์ผู้มีครรภ์ไม่ควรไม่ควรจะใช้
เด็ก อ่าฮะ
นะครับแล้วผมอยากจะเน้นว่าสำหรับประเด็นของคนตั้งครรภ์
อืม
ขอให้อย่าใช้จริงๆนะเพราะว่าเราเราไม่อยากเสี่ยงว่า
อืม
ถ้าทารกเกิดเป็นอะไรไปเราไม่อยากรับผิดชอบตรงนั้นนะครับแม้ว่าจะมีข้อมูลไม่มีข้อมูลยืนยันว่า
ครับ อืม
ยังไม่มีข้อมูลยืนยันว่ามันเป็นอันตรายแต่ก็ไม่มีข้อมูลยืนยันว่า
เป็นอันตราย
ในระยะยาวมันจะปลอดภัย
อ่า
เพราะฉะนั้นทางที่ดีก็คือว่าในระหว่างตั้งครรภ์อย่าเพิ่งไปใช้ครับ
แต่หลังคลอดบุตรแล้ว
ไม่มีปัญหาครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาว่าหลังคลอดบุตรดีกว่าเพราะว่าผมเชื่อว่าตอนตั้งครรภ์เนี่ยยาอะไรอาหารเสริมอะไรเขาก็งดหมดถูกไหมฮะเออในทางการแพทย์ก็งดหมดนะฮะ
ใช่ค่ะงดทุกอย่าง
แต่ทุกวันนี้ก็บิมทุกวันก็ไม่มาละ
อ๋อก็หลังจากที่เป็นหนักคือหามส่งโรงพยาบาลอีกเหมือนเดิมต้องฉีดยาเพราะ ทรมานมากเลยค่ะสุดๆคันมากแบบคันจนหายใจไม่ออกอะคันจนอยู่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
ต้องไปฉีดยาระงับชั่วคราวก็พอกลับมาปุ๊บโทรปรึกษาคุณแม่คุณแม่ก็เลยบอกว่าอ๋อตอนนี้ต้องให้นมบุตรเดี๋ยวแม่ขอสอบถามก่อนนะว่าให้บิมได้ไหม
อืม
ก็เลยพอมาสอบถามปุ๊บก็บอกว่าได้ไม่ไม่ไม่ได้เป็นอันตรายเพราะว่าเราสกัดมาจากธรรมชาติ หนูก็เลยบิมพอบิมผ่านไปก็ลองสังเกตตัวเองจะเป็นคนช่างสังเกตอยู่แล้วก็สังเกตตัวเองตอนเย็นอ๋อก็มา
อืม
มาแต่ว่าน้อยลง
อืม
ไม่ได้หนักเหมือนครั้งแรกแล้วก็ทานไปอีกประมาณห้าวัน
ครับ
ก็มาอยู่แต่ว่าเหลือแค่เศษเศษหนึ่งส่วนห้า
อืม อ๋อก็ค่อยๆน้อยลงเรื่อยๆอ่า
ใช่ค่ะแล้วพออาทิตย์หนึ่งพอบิมต่อเนื่องเช้าสองกลางคืนสองก็คือก็ไม่มาแล้ว
อืม
เพื่อนก็หายไปลมพิษก็หายไป
อ๋อ อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่ากลับสู่สภาวะที่สมดุลละ
ใช่ค่ะ
นะครับเอาละขอบพระคุณมากเลยครับอ้าว